หากคุณเป็น ABAP Developer นะครับที่ณปัจจุบันเนี่ยพัฒนา ABAP โปรแกรมด้วยรูปแบบที่เป็นคลาสสิกเพียงอย่างเดียว ผมต้องบอกตรงๆว่าในปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป งานในกลุ่มของ ABAP ของคุณนะครับจะจำกัดลงแล้วก็น้อยลงเรื่อยๆครับ ถ้าองค์กรไหนก็ตามนะครับที่ใช้เป็น SAP ที่เป็น Private Cloud ก็จะต้องมี New Release นะครับกันทุกๆ สอง ปี ส่วนองค์กรไหนก็ตามที่ใช้ Public Cloud นะครับ อันนี้ถี่มากเลยนะฮะทุกๆ ครึ่งปี ในยุคเดิมนะครับเราก็เน้น Custom ตัวโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Standard นะครับหรือว่าตัว Customize เนี่ยตามนะครับโจทย์ทางธุรกิจในระยะสั้นนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ที่นะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับ ก็คือเวลาอัปเกรดนะครับเราจะต้องมานั่งตรวจเช็คนะครับว่าระบบเนี่ยครับณปัจจุบันมัน compatible กับเวอร์ชัน SAP เนี่ยที่เราต้องการที่จะอัปเกรดหรือเปล่า เรื่องของ Clean Core Concept นะครับเลยเป็นสิ่งที่หลายองค์กรนะครับมองหามาก ๆ เวลาอัปเกรดตัวเองขึ้นไปที่ระบบ SAP S สี่ HANA แล้วนั่นเอง ก็ถ้าพูดถึง RAP นะครับหรือว่า RESTful Application Programming Model ผมคิดว่าเป็นหัวใจเลยนะครับของการพัฒนาแอปพลิเคชันบน SAP S สี่ HANA สอดคล้องนะครับกับคอนเซปที่เป็น Clean Core รวมถึงการพัฒนาที่ effective มากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การที่เราออกแบบนะครับ Business Object นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เป็นแอปพลิเคชันที่เป็น Fiori ได้เลย โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปแตะกับโค้ดที่เป็นหน้าบ้านอย่าง ยู ไอ ไฟว์ เป็นต้น ก็สำหรับ CDS View นะครับก็เป็นเครื่องมือสำคัญนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เอามาตอบโจทย์การดึงศักยภาพของ In-Memory Database ของ SAP จริงๆมีหลาย tool นะครับ CDS View คือหนึ่งในนั้นเป็นเครื่องมือที่เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับโดยใช้ RAP Framework เรื่องของการทำโมเดลทางด้าน Data Analytics นะครับ CDS View ก็เป็นพื้นฐานนะครับที่เราใช้ในการพัฒนาใน part ที่เป็น Analytics ด้วย เรื่องของ Extensibility นะครับก็เป็นหัวข้อที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ABAPer ในยุคใหม่นะครับ นอกจากเราจะรู้แล้วว่าวิธีการนะครับในการที่เราจะทำ Extensibility บนระบบ SAP S สี่ HANA นะฮะ มีทั้ง Key User Extensibility นะ In-App Extensibility หรือว่า Developer Extensibility รวมถึง Side by Side Extensibility ที่เราไปพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยบนระบบ BTP เราต้องบอกได้ครับว่าวิธีการนะครับหรือว่าความต้องการแบบนี้ของ User นะครับ เช่น ต้องการที่จะเพิ่ม field บางอย่างนะครับในหน้าจอของ Standard Application หรือว่าการปรับเปลี่ยนนะครับโยกย้ายตำแหน่งของ field นะฮะควรจะต้องใช้ Extensibility ในรูปแบบไหน เครื่องมือในการพัฒนาโปรแกรมนะครับบนระบบ SAP S สี่ HANA นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะ SAP GUI เท่านั้นแล้วนะฮะเราก็มี ABAP New Development Tool นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eclipse หรือว่า Tool อย่าง BAS BAS ที่ทาง SAP นะครับก็ provide ไว้ให้ใช้นะครับ ในมุมขององค์กรนะครับที่ใช้ตัว SAP ที่เป็น Public Cloud ในส่วนนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีให้ใช้ SAP GUI แล้วก็จะต้องใช้ที่เป็น New Development Tool นะครับ อย่างเช่น Eclipse เป็นหลักเลยสำหรับ Private Cloud นะครับในบางหัวข้อนะครับ เช่น การพัฒนา CDS View เราก็จะต้องพัฒนาผ่านเครื่องมือที่เป็น ABAP Development Tool ที่เป็น Eclipse เป็นหลัก รวมถึง Tool อย่างเช่น Joule for Developer ที่เข้ามาช่วยในมุมของการเขียนโปรแกรม ABAP นะครับ ก็ integrate นะครับกับในส่วนของที่เป็น Eclipse เรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำนะครับเครื่องมือคุ้นเคยเรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับ